สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้เรา กำลังจะไปเที่ยว ที่ เลยกันนะครับ เราอยู่กับรถ เมืองเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินภูกระดึงกัน วันนี้เรามากันห้าคน ก็เป็นช่วงหยุดสุดสัปดาห์ไปเที่ยวภูกระดึงกันไปขึ้นเขาครั้งแรก ว่าเจ้าภูกระดึงเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันแบกกระเป๋าขึ้นรถสักประมาณ เอ่อสองทุ่มครึ่งรถน่าจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ถึงเมืองเลยแล้วเราจะทำอะไรกัน ก็อยากรีวิวอ่ะ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่บนรถทัวร์แล้ว เรามาดูว่ารถทัวร์เป็นยังไง นะ สุดยอดก็หลัก
พากย์เสียงด้วยว่ะเย็ดเก้
เนี่ยไงก็เสียงโดยภาษาไทยโดยพันธมิตร แล้วก็เดินทางสักประมาณ น่าจะถึงประมาณตีสี่ กี่ชั่วโมงนะแปดเจ็ดเจ็ดชั่วโมงประมาณเจ็ดชั่วโมง เราไปดูกันว่า เราจะถึงไหนอะไรกี่โมงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีพักที่พักตอนห้าทุ่มด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันสวัสดีครับนี่มาแล้วเว้ยสวัสดีตอนนี้เรามาถึงลานเจกิมนะที่ผานกเขานี่ ลานเจกิมลานเจกิมเป็นจุดที่ เขาแวะพักกันที่ผานกเขาก่อนจะขึ้นไปภูกระดึงนะตอนนี้เราเพิ่งลงจากรถทัวร์มาถึง ผานกเขาประมาณเวลาตีสี่กับ อุณหภูมิที่ สิบแปดองศาดูดิ หนาวจนควันออกปากเลย
ถูกต้อง
อยู่ตรงโน้นนะฮะทางเข้าภูกระดึง
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> จะบ้าเหรอท่าน
ตอนนี้เราอยู่ร้านยายกิมครับลงจากรถทัวร์เขามาทิ้งไว้ เดี๋ยวต้องขึ้นสิบล้อต่อ
เดี๋ยวพี่ล้อ
เดี๋ยวพักกินข้าวกันแล้วก็อุณหภูมิสิบแปดโดยที่เราใส่เสื้อแขนสั้นกับขาสั้นมา ทั้งทางเลยนะครับ เราไปดูกันว่า เราจะไปยังไงต่อนะครับหนาวมาก ข้างทาง และตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถ สองแถวซึ่งมีอากาศหนาวอีกสั่นโอ้ย ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับคนละกี่บาทนะห้าสิบคนละสี่สิบบาท ไป
สี่ห้ายี่สิบสองร้อย
สี่สิบบาท
เออ ไปแล้วเราก็ไปกันต่อ
ไป ไปเลยครับไปเลยครับ
โอเค
Let's roll let's roll man let's roll
ตามนี้ เราไปกันต่อ ไปทนหนาวกันอีกสักนิดก่อนจะถึง โอ้ยหนาวจริงบอกเลยไปไปกัน ตอนนี้นะครับเราก็ลงจากรถ รถสองแถวมาอยู่ที่ อุทยาน ภูกระดึงแล้วนะฮะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ก่อนจะมืดสักหน่อยเพราะเรามาถึงประมาณหกโมงเช้าที่นี่มืดมากแล้วก็หนาว ลงจากรถรถยังหนาวเลย รอเจ้าหน้าที่เช็คอินตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังหลับอยู่ อากาศกำลังดีอากาศกำลังดี เออ นะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเช็คอินเป็นยังไง
ตอนแรกก็ว่าจะถอด
แล้วเจอกัน
หนาวไหม
สวัสดีฮะตอนนี้เรากำลังเตรียมตัว
เตรียมตัว
เกียมตัว
ตัว
เกียมตัว
เตรียมตัว
เกียมตัวเดินขึ้นภูกระดึงดูของที่เราแบกมาแต่ละคนนะครับ ของเยอะมากแล้วก็พอแบกเสร็จก็เดี๋ยวเอาไปให้ลูกหาบ <laughs> เรา เราแบกกันเต็มที่เลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปให้ลูกหาบ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นภูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เดิน ประมาณหกโมงครึ่ง เราจะไปถึงประมาณกี่โมง ตีไปเย็นไม่ต้องห่วง ไปพร้อมไปเดินหาลูกหาบยัง
ไม่คนจริงนี่มึงอ่ะ
เออกูยอม ทางขึ้นนะผู้ชมยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามสุดยอด ถ้าเราเปิดในห้องแอร์มันจะหนาวอันนี้ไหม เฮ้ยเราไม่ลองชั่งกระเป๋าดูก่อนเหรอว่าหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาทดลองชั่งกระเป๋าดูก่อนนะ ว่ากระเป๋าเราจะหนักกี่โล มาดูกันกระเป๋าใบนี้ที่เราแบกมาเกือบสิบโล ยังไม่รวมใบเล็กนะจ๊ะ ให้ดูถ้าลูกหาบก็สามร้อยห้าสิบไปกับเจ็ดร้อยก็โอเคนะ เมื่อกี้เราไปลองชั่งมาแล้วผู้ชม <laughs> เกือบสิบโล กระเป๋า ถ้าจ้างลูกหาบก็คือขึ้นลงประมาณ เจ็ดร้อย เราคิดว่าลูกหาบน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดให้ดูระดับแต่ละซัม มีเส้นทางบอกว่าแต่ละซัมสูงเท่าไหร่ เป็นยังไงนะครับก็ กว่าจะถึงน่าจะ เอาเรื่องอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ระหว่างทางเจอพี่หาบด้วยนะครับ เปิดเพลงด้วยเป็นไง เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย ห้ามเดินขึ้นหลังเวลา
บ่ายโมง
บ่ายโมง แต่ถ้าขึ้นข้างหน้าได้ใช่ไหม
ได้ลองดูดิ
นะครับเราลงชื่อเสร็จเราก็ เดินตามพี่ลูกหาบไปได้เลยเพลงกำลังมันถ้าเดินช้าเดี๋ยวเพลงจะหมด โอ้นี่ครับก็จะมี บอกอยู่ว่า มีอะไรบ้าง ก็คืออันแรกคืออะไรอ่ะ ปากกกค่าแปดร้อยเมตร ซ้ำแห้งหนึ่งกิโล แล้วก็ซ้ำบอนซ้ำกกอกซ้ำกอซาง ผ่านผ่านแปร่
เอาเสียงสุพรรณสิ
แล้วก็อะไรอ่ะ ซ้ำกกว้า ซ้ำกกไผ่ซ้ำกกโดนแล้วก็ซ้ำแค่หลังแปร กว่าจะถึงนะหลังแอ้งจริง สวรรค์ในหมอกดอกไม้งามอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ว้าวเขา
โอ้โหแค่ทางขึ้นแรกคุณผู้ชมให้ดูก่อนเลยอ่ะมา เห็นอะไรไหมเห็นอะไรในตาฉันไหม
เห็นทางขึ้นไหม ไม่เท่าไหร่
นี่มันทางขึ้นนะผู้ชม
ใช่
ทางขึ้นแรก ทางขึ้นแรกก็บันเทิงละ นี่ทางขึ้น เป็นไง เออนี่ ตอนนี้ก็อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวคอยดู ไปเดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นอื่นว่าเป็นยังไงกัน ไปดูทางขึ้นที่เราขึ้นมาโอ้ สุดยอด นะทางขึ้นแบบ ไปกับพี่แคทบงแหวง ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นไงอยากจะบอกว่า ขึ้นมาประมาณห้าร้อยเมตร
ซอยแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงซ้ำแฮกเลยแฮกกันทุกคนแล้ว แล้วดูทางหนทางข้างหน้า สวย
เพิ่งเจ็ดร้อย อ๋อกูกดตั้งแต่ตรงนู้นนี่ว่ะ
เออ สวย ไปเจอกันข้างบน อ่ะให้ดูทาง แล้วแปลงนั้นคืออะไรอ่ะ
ฮะ มันแบ่งได้เป็นสองทาง
ทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะ ทางนู้นนั่นว่ะ
อยากได้ทางทางไหน ทางง่าย
เอาง่าย
หรือทางแบบท้าทาย
ยังต้องถามอีกเหรอ
เหนื่อยก็บอก
จังหวะเนี้ยเพลงต้องเข้าแล้วผู้ชม ฉันมาทำอะไรนี่ดูบันได
ไม่แนะนำอันนี้ ไปทางหินดีกว่า
มีเราไว้เกาะไม่เป็นไรผู้ชม ค่อยๆขึ้น เห็นวิวในตาฉันไหม โห วิวสวยนะผู้ชม แต่มันเหนื่อย ตอนนี้ถึง ปางกกข้าแล้วผู้ชม อีกสองร้อยเมตร ถึงสามแหก จุดที่ปางของเรา สามแหกไม่ใช่แปลว่าสามแรกนะแปลว่าแหกหอบแหก แล้วก็อีกประมาณห้าโลถึงที่พัก หลังแปร ดูทาง อู้ เราไปดูกันไปต่อผู้ชม จากตรงนู้นนะเขาบอกว่าสองร้อยเมตรถึง แล้วดูสองร้อย สองร้อยเมตรข้างหน้า มันคือทางชัน ก่อนจะถึงซ้ำแหก ไปเราไปสู้กันแล้วเดี๋ยวไปดูว่า ซ้ำแหกหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ สองร้อยเมตรมัน ทางชันมาก โอ้ย ฉันถึงไว้ล่ะ หนูพี่ลุงหาบเขา ขึ้นลงแบบชิลมาก กี่รอบแล้วพี่
ผมไปกิโลแรกนะครับ ไปใกล้ๆนี่เอง
อ๋อ อ๋อไปกิโลแรก
ครับผมเอาของไปส่งร้านค้า
อ๋อ พี่เขาลงแบบชิลมากเลย <laughs> ไป อีกร้อยเมตร สู้ๆ พี่เขาแบกมา
หลังแปร
ใกล้จะถึงกำแพงแล้วนะครับ
ซ้ำแพทคือเส้นนี้ยาวสุดแล้วใช่ปะ
อ่า
พี่เขาเดินแบบชิลมาก
เส้น
ขึ้นกี่รอบแล้วพี่
ไปซ้ำแฮกนี่ครับ
อ๋อ ไปซ้ำแฮกมา ซ้ำแค่คือเหมือนแค่นี้นะ
อันนั้นน่ะหนักสุด เพราะมันชัน
อีกนิดเดียว นิดเดียวหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่ถามน้องเนี่ยน้องแบบให้น้องพักก่อน
สองร้อยเมตรแม่งจะตาย ดูทางนะผู้ชม มันบอกว่านิดเดียว สองร้อยเมตรจากตรงนั้น แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิด ป้ายมันหลอกเว้ย จริง ป้ายมันหลอกผู้ชม บอกว่าสองร้อยเมตร ดู ยังไม่ถึงซัมแฮกเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าซัมแฮกเป็นไง รอบที่ร้าน ทุกคน
ถึงแล้ว
ในที่สุดเราก็ถึงซัมแฮกแล้วโว้ย
แฮกเลยจ้ะ
แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะซัมแฮก สุดยอดนะผู้ชมให้ดูวิว
ยอดไหนยอดไหนก่อนมึง
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปทำอะไรบนซัมแฮก เรามาสู่ร้านค้าของซัมแฮกนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนสวยคนหล่อทุกคนนะที่นี่บอกเลย ดูดิ มีตลาดเยอะแยะเลย เฮ้ย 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 มา
อ้าวของขายกันแดด
มีของขายทั้งสองข้างทางเลยตรงซัมแฮก เป็นจุดพักนะ
ยาดมน้ำมันมวยไฟฉายค็อกเทลมีนะคะคุณน้อง
ต่อจากซัมแฮกนะผู้ชม เราก็มาสู่ทางเดินแบบโคตรง่าย บอกเลยว่าง่ายมาก แล้วเราเดินไปนะ มันก็จะแบบว่าเป็นทางเดินเด็กเดินแล้วตอนเนี้ย เด็กเขาเดินกันอะตรงเนี้ย ปกติจะวิ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะวิ่งไปเดี๋ยวไปชนคนอื่นพอดีคนเยอะวันเนี้ย ดูดิ ทางทางก็ง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลยผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเจอทางแบบไหนบ้าง หลังจากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าทางเดินเด็กๆผู้ชม เดินขึ้นมา เริ่มไม่เด็กแล้วแม่งเริ่มชัน ดูดิ ข้างหน้า ก็เริ่มชัน ข้างหลังที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ก็ชันแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเอาของมาวางเพื่อพัก อันนี้พี่เดินไปที่ไหนนะครับ
ไอ้บางกวางแหละครับ
วังกวาง โอ้ สุดยอดมากเลยพี่ แข็งแรงมากเลย
ลองได้ครับ ยกเล่นได้
โอ้โห ยกเล่นกิโลอะพี่ประมาณกิโล
อันนี้หามนี่เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบโล โอ้ ขอลองทีได้ไหมพี่
อ่าได้ครับ ยกเล่นได้ ยกเล่นได้
โอ้โห แค่ แค่มือก็ไม่ขึ้นแล้วอะ โอ้ พี่เขาแบกได้ไงตั้งยี่สิบโล โอ้นี่แค่สิบโลข้างหลังยังจะตายห่านี่นี่ดูดูดูพี่เสียบเข้าไป
เอาเอาบาเสียบไว้กลางๆนะครับ แล้วก็เอาขาดันขึ้น
อ๋อ โอ้โห พี่แต่มันไม่ไหวจริงผมลองแล้ว สุดยอดมาก ดูดิดูหลังพี่เขาสุดยอด เนี่ยแหละคนแข็งแรงจริง สุดยอดต้องนับถือเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจออะไรต่อ ตอนนี้ผู้ชมเรามาถึงซัมบอน ซัมบอนก็ประมาณตรงนี้ ตรงนี้นะ ผ่านจากซัมแพกที่เรามา ตรงนี้ซัมบอนเดี๋ยวก็จะไปซัมกกอกมีป่าเบญจวรรณตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนข้างบน นะครับไปซัมบอนก็ ประมาณนี้ อีกเอ่อสี่ร้อยสี่สิบเมตรซัมกกอกแล้วหลังแปรที่เราจะไปเลยสามพันเจ็ดร้อยแล้วนะฮะ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าเขาบอกก่อนว่าทางขึ้นซัมบอนดูนู่น ชันอีกแล้วจ้าพี่จ๋า เป็นทางชันอีกแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะครับผู้ชม พอ บอกทางเราอ่อนแบบเมื่อกี้ดูดิ ขึ้นเขาอีกแล้ว ยังชัน เมื่อกี้ก็ โอ้สุดยอด ไหนบอกว่าทางง่ายๆแต่ง่ายๆกว่าซัมแฮกหน่อยหนึ่งดูเลย โอ้ สุดยอดจริง ไปต่อเลยฮะ ตอนนี้ เราเดิน มาถึงซัม กกอก แล้ว อีกสองร้อยเมตรถึงซัมกอซาง แล้วก็อีก สามพันสองร้อยเก้าสิบ เมตรถึง หลังแปรที่เราจะไปพักกัน หนทางมายาวไกลมาก แต่ยังไม่ถึงครึ่งทาง เราไปดูกันว่าจะเป็นไง ไป ผู้ชมหลังจากผ่านป้ายมาเมื่อกี้ใช่ปะ ไอเราก็นึกว่าทางแบบ ใกล้จะถึงเนี่ยมันง่ายเว้ย ให้ดู มันคือทางชัน ชันแบบชันมากๆอ่ะ แล้วชันแบบชันชันสุดสุดยอดแล้วแบกอะไรมาตั้งสิบโล แบกอะไรมาก่อนดูนู่นผู้ชม นู่น เห็นไหม ทางชันมากเดี๋ยวขอขึ้นก่อนพูดไปขึ้นไปไม่ได้เหนื่อยโอ้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ดูล่าง พี่ลูกหาบเจ็ดสิบโลตามมาแล้ว เดินอย่างไว ขนาดเรา แค่สิบโล ยังเดินไม่ไป เขามาแล้ว เก่งมากอะ ตอนนี้นะ เรามาถึงซัม กอซางแล้วนะ อีกร้อยสี่สิบเมตรถึง ผ่านผ่านแปรแล้วก็หลังไปอีกสามพัน พอจะถึงดูทางล่างนี่ ยังชันเลยผู้ชม โอ้ เหนื่อยมาก จุดนี้เราน่าจะแวะกินข้าวกัน จุดนี้มี ร้านค้ามากมายเหมือนเดิม มีทุกซัม เราจะพากินข้าวกัน ร้านอาหารข้างบน นี่
ฝั่งข้าวค่ะ
นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
เอา
ลูกน้ำนมครับลูกน้ำนม
นุ่มน้ำนม
ไงลูกน้ำนม
มันเหมือนนมสาวอะ
ไม่รู้ต้องลองชิมดูชิมเลย
อือหืออร่อย
ยัง
ยัง แหม
นี่
เป๊ะ กระท้อนเป๊ะ เป๊ะเลย เป๊ะเลยเปลือกข้างนอกมันจะฝาดๆแต่ข้างในจะหวานตรงขาวๆอ่ะ
กระท้อน
อืมกระท้อนเลยเป๊ะ ตามนั้นแหละ ชิมไม่แล้วนะใครอยากรู้ลูกข้างนอกเป็นไงเขียวๆแบบนี้นะ มันจะห้อยๆเหมือนนมอ่ะเขาเลยเรียกว่าลูกน้ำนม
ไม่มันจะม่วงๆด้วยมันจะท้ายมันจะม่วงๆ
ม่วงเนี่ยท้ายๆม่วงๆเพราะอะไรโดนบีบเยอะ อืมตามนั้น เอาละผู้ชมเราก็กินข้าวจากตรง ตรงนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นซัมต่อไปนะครับก็ ตรงนี้เสียงจิ้งหรีดเยอะมาก นะครับก็ดูทางขึ้นอย่างชันอะให้ดูใหม่ ทางขึ้นชันมาก แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะล้อมรั้วไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีช้างเข้ามาบ่อยพี่ใหญ่พี่ใหญ่เขาเรียกพี่ใหญ่ ดูทางขึ้น ทางขึ้นชันมาก ชันไม่ไหว โอ้โห ดูทางผู้ชม อย่างชัน แล้วก็ต้องเดินชันขึ้นไปอีก อะไรชันมาก ไม่ไหว โอ้ <laughs> ดู มันไม่ใช่น้อยๆนะ ข้างล่างเห็นไหม ขึ้นมาสามสี่ชั้นแล้วดูดิ แล้วแม่ง ยังไม่มีดีท่าว่าจะจบ มีขึ้นมาอีก สุดยอด โมเลยเออขึ้นมาประมาณห้าชั้น หกชั้น ใช่ไหมน้อง ขึ้นมาได้อีก มีไปอีกจ้ะ สุดยอด พยม ไหนเราก็ถึงแล้ว บ้านผ่านแปร ผ่านถึงจนตรงนี้ ต่อไปซัมกกว่ายสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเอ้ยสี่ร้อยสี่สิบเมตร แล้วก็หลังแปรเนี่ยจะไปอีก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ไป ไปกัน หลังจากผ่าน ทางโหดมาเมื่อกี้ผู้ชมต่อไปก็เป็นทางเด็กเดินแล้วดูดิ ทางเด็กเดินเดินชิวๆง่ายๆเด็กๆเขาเดินกัน ดูดิ หลังจากที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ทางเด็กเดิน แล้วก็มานั่งพักตรงนี้ แล้วประเด็นคืออะไรปะ ข้างหลังแม่งทางผู้ใหญ่ ดูจากดูจากทรงแล้วอย่างชันเลยทางผู้ใหญ่จะไปดูกันว่าทางผู้ใหญ่เป็นยังไงนะ ผู้ใหญ่เดินของจริง แค่ตรงนี้ยังไม่จบนะ นู่น ฮะ ในที่สุด เราก็เดินมาถึง ซัม กกว่าแล้วนะผู้ชม แล้วก็ ซัมกกไผ่อีกประมาณห้าร้อยเมตรสี่ร้อยหกสิบโล แล้วก็ที่พักของเราใกล้เข้ามาแล้ว เหลืออีกสองโลครึ่ง จากทางที่เราผ่านมาดูนู่น เป็นทางชันหมดเลย แล้วก็แต่ละซัมก็จะมีที่พักแบบนี้ ใช่ อืม ไปเดี๋ยวเราไปดูว่า แต่ละซัมทางมันโหดอะไรยังไงกันนะครับ หลังที่ที่เราพักซัมเมื่อกี้นะฮะก็ กินข้าวกินปลาแล้วก็ทางเดินอีกยาวไกล ทางเดินอีกยาวไกล ไกลมากกว่าจะถึง ประเด็นคือ ผ่านจากทางดีๆมานิดเดียว แล้วดูทางถัดไปผู้ชม ว้าย แล้วก็ระหว่างทางเจอ ซากอารยธรรมของพี่ใหญ่ด้วยนะ หอมหวน น่าจะกินเข้าไปเยอะ ดูทางนี่ ไกลมาก โอ้ย แล้วทุกคนก็พักตรงนี้เหมือนเป็นจุดพัก ทางขึ้นนี่เหนื่อยดูดิ ว่าจะข้างหน้าข้างหลัง มีแต่คนพักตรงนี้หมดเลยถ้าทางยาวเรื่องเหมือนกันข้างหน้านะ ดูจากทรงแล้ว เป็นไงบ้างครับคุณเปา
เหนื่อย
เยี่ยมครับ
เหนื่อยค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเหนื่อยตอนนี้ อยากจะบอกว่าที่เราพักกันเมื่อกี้ผู้ชม มันเป็นทางพักนิดๆนะ แต่ว่า มันบอกว่านิดเดียวแล้วดูทางนิดเดียวมัน บันไดไปยันนู่น พระเจ้า ดู คนพักกันหลังเต็มเลยแล้วก็บันไดแบบ อย่างเยอะ โห บันเทิงแน่ๆ เข่าฉันจะหลุดหรือเปล่า บายเดี๋ยวไปดูว่าจะเจอทางอะไรอีก นอกจากบันไดแบบนี้ <sighs> ตอนนี้เราเดินมา สี่ร้อย เมตรจากซัมกกว่า มาถึงซัมกกไผ่ อีกสามร้อยเมตรเราจะถึงซัมกกโดน ประเด็นคือ ตอนแรกอะข้างนอกอะมันมีซ้ำแบบห่างกันใช่ไหมเออเราก็มีนิดเดียวว่ามีนิดเดียวแต่พอไปจริงๆเนี่ย แม่งโคตรถี่เลยซ้ำนะแล้วแม่งอย่างไกล
เจ็ดซ้ำไงเจ็ดซ้ำ
เจ็ดซ้ำ
ใช่เจ็ดซ้ำ
โอ้ สุดยอดจริงเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซ้ำกกโดนนะเดี๋ยวดูว่าเราจะโดนอะไร
โดน
โดน โอ้ตอนแรกนี่คิดว่าทางแบบว่า เดินธรรมดานะผู้ชม นู่นขึ้นเขาอีกแล้ว สบายดีข้างล่างก็ไกลอีกแล้ว โอ้ย จะเกลียดการขึ้นบันไดอีกตลอดชีวิต หลังจากเดินที่นี่จบ ตอนแรกขึ้นมาก็ว่าชันแล้วจากตรงโน้น นู่น บันไดอีกแล้วจ้า ทางแม่งสุดยอดจริงๆ กว่าจะถึง ขาลากแน่ๆเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงต่อ ประเด็นคือ บันไดไม่ใช่น้อยๆนะ นู่น ตอนนี้จริงๆเรา ขึ้นมาสูงมากดูดิเห็นหมู่บ้านลิบลับตรงนู้นปะ เป็นเออไม่เห็นนั่นแหละถูกแล้วเพราะมันสูงไง เออ ถูกต้องถ้าเห็นก็แปลกถ้าเห็นก็แสดงว่าไม่สูงไงผู้ชม เออ ไม่ค่อยเหนื่อยเลยเนี่ย แล้วดูทางขึ้นที่ผ่านมา เป็นหินทั้งนั้นเลย ข้างหน้า ก็เป็นหินอีก สุดยอดจริงๆ ทางเดิน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงซ้ำต่อไปแล้วผู้ชม ดู ตอนนี้นะผู้ชม เรามาถึงจุดสกัดซ้ำกกโดน สกัดซ้ำกกโดนคือสกัดเอาไปทำยา ไม่ใช่ นี่ ซ้ำกกโดน อีกสี่ร้อยสิบเมตรซ้ำแค่แต่แม่งไม่แค่นี้แน่ <laughs> แล้วก็ หลังแปรที่เราจะไปเหลือพันเจ็ดแล้วผู้ชม แล้วตรงนี้ก็เป็นจุด จุดเจ้าหน้าที่ กุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกน่าจะใช่แหละถ้าไม่ใช่ก็โทษมันอ่ะมันบอกผิด คอมเมนต์ไม่ด่ามันเลยผู้ชม มันบอกผิดนะดูดูหน้ามันไว้ดูหน้ามันไว้ดูหน้ามันไว้ ติดต่อสอบถามตรงนี้นะครับ มันจะเป็นระบบ เอ ไอ ถ้าเราถามปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีเสียงตอบออกมาเป็นคอมพิวเตอร์ ตอนนี้นะเราก็เดินมาถึง อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ตรงซำกกโดนให้ดูป้าย ป้ายอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยว เราจะเดินไปต่อ กัน ข้างบนแต่ละซัมก็จะมี อาหารเหมือนเดิมนะ มีร้านขายอาหารเหมือนเดิม ไก่ย่างส้มตำ ทั้งหมดตลอดทางเลย ทางไปซัมต่อไปอ่ะผู้ชม มันก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะ แต่ละซัมเนี่ย มีอีซัม ซัมที่สองชื่อซัมอะไรนะ
ทำ กกอกนะพี่
เออ ซัมอะไรไม่รู้ซัมที่สองอะทางเดินง่ายสุดแล้วจริง ดูซัมต่อต่อไปดิ พระเจ้า ให้ดูทางขึ้นผู้ชม โคตรชันเรามาจากข้างล่าง ยังชันอ่ะตรงเนี้ย
นั่งกันกระจัดกระจายเลย creator
บอกเลยว่า ทีเด็ด เจ็ดย่านน้ำ พักกันสักนิดหนึ่ง และทางระหว่างซัมผู้ชม มันก็จะโหดอีกแล้ว ผู้ชมดู ให้ดูระหว่างซัม นี่ อีกแล้ว ขึ้นไปบนปูนนะ โอ้ย เดินง่ายแหละ ทางเด็กน้อยธรรมดา ตอนแรกๆอ่ะ เดินมาสักพักเจอทางเรียบ เราก็คิดว่าทางเด็กน้อยดูดิ สุดท้ายนู่น เห็นอะไรไหมทางชัน เจอทางชันอีกแล้ว ทางนี้ภูกระดึงคือทางชัน แต่ถ้าบางชันคือกรุงเทพแห่ และแล้วการเดินทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรของเราก็มาถึง ซัมแคร่
เฮ้ย
ซัมแคร่ ก็ยังซัมแค่นะครับแล้วก็อีก หนึ่งจุดสาม กิโลเราจะถึงหลังแป แต่ตอนนี้หลังแอแล้ว นะ
ไม่เอามือถือสแกน
เฮ้ย
คิว อาร์ ถ่าย
ศูนย์ ศูนย์ท่องเที่ยววังกวางอีก ห้าพัน เลยเหรอเขาติดผิดปะ
ใช่ใช่วังกวางไง ที่เขาบอกว่า
วังกวางไงห้ากิโลไง
วังกวางไงห้ากิโลถูกแล้ว
เพราะว่าจากหลังแปไปวังกวางสามจุดแปด
ที่เดินแนวราบปะ เออนั่นแนวราบ
ใช่แนวราบสามจุดแปดกิโล
สุดยอดนะผู้ชม อีก ห้าพัน อีก ห้าพัน เมตร เราถึงที่ที่นอนกันแล้วไปเราไปดูเรามาพักซื้อของอุดหนุนตรงนี้ก่อนนะฮะ เราขึ้นมาแล้วก็พักมากินไอติมขนมปังฮะเพิ่มกำลังวังชา ตรงนี้เลย โอ้เนี่ยแหละของที่เด็ด เรามีของขายเยอะแยะมากมายเลยผู้ชมตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปเจอทางโหดๆกัน ตอนนี้เรากำลังออกจากซัมแค่แล้วผู้ชม ซัมแค่ที่มีร้านอาหารเยอะแยะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่า ต่อไปเนี่ยคือหนังชีวิต ทางเดินหนังชีวิตเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าอีก หนึ่งจุดสาม โล จะถึงหลังแปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นไง